ช่วง Celluloid Beat
Given the throne, I didn't know how.
กลายเป็นปรากฏการณ์ร้อนแรงแบบไม่ทันตั้งตัวสำหรับกระแสตอบรับแอนิเมชันเรื่อง K-pop Demon Hunters ของทาง Netflix เพราะนอกจากจะกลายเป็นภาพสำเร็จจากการฉายภาพยนตร์เวอร์ชันร้องตามในโรงภาพยนตร์อีกนะ ถือว่าเป็นการฉีกกฎเหล็กของ Netflix ชัดๆ เพราะผลลัพธ์คือคุ้มค่าเพราะเต็มทุกโรงและหมดทุกรอบ ในเรื่องของตัวเลขก็น่าภูมิใจอย่างมาก เพราะมีคนเข้าไปชมมากถึง สองร้อยสามสิบหก ล้านครั้ง แซงหน้าภาพยนตร์ยอดฮิตอย่าง Red Notice ที่นำแสดงโดย Dwayne The Rock Johnson Ryan Reynolds และ Gal Gadot เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงไม่แปลกใจเลยที่ทาง Netflix ได้เรียก Sony กลับมาแท็กทีมกันอีกครั้งเพื่อสร้างภาคต่อ
Try and get into a level.
พล็อตของเรื่องก็ถือว่าทันยุคทันสมัยเป็นการนำเรื่องราวของ Girl Group เกาหลีมาปราบปีศาจที่สิงอยู่ในคราบบอยแบนด์ที่มีชื่อว่า Saja Boys โดยมีการนำองค์ประกอบซีรีส์เกาหลีมาล้อเลียนฉากต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น เรื่อง Business Proposal ซึ่งเป็นซีรีส์ที่อันยอนซอปซึ่งให้เสียงพากย์เป็นจินูตัวเอกของเรื่องเป็นพระเอกนั่นเอง ความสำเร็จที่คาดไม่ถึงนี้ทำให้ถูกตั้งคำถามว่าโซนี่ได้เสียโอกาสไปหรือไม่กับการเก็บไว้ฉายผ่านสตรีมเมอร์อย่าง Netflix แต่อีกด้านก็ถือว่า win-win เพราะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงโควิดระบาดทำให้โซนี่ไม่กล้านำเรื่องนี้ไปเสี่ยงเจ๊งในโรง แต่ในข้อตกลงนี้หากดูดีๆ ก็ถือว่าเป็น win-win เพราะ Netflix ได้จ่ายค่าผลิตให้กับโซนี่จำนวน หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ และจ่ายเพิ่มอีก ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ โดยโซนี่ได้รับส่วนแบ่งจากยอดขายเพลงประกอบภาพยนตร์รวมถึงรายได้จากการเผยแพร่เพลงบางเพลงอีกด้วย อย่างไรก็ตาม สิทธิ์ในการขายสินค้าก็ถือว่าเป็นของ Netflix แต่เพียงผู้เดียว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ที่ทำให้เห็นได้ชัดว่าไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันหรือภาพยนตร์ หากมีเรื่องราวที่น่าสนใจโดยเฉพาะพล็อตที่แปลกแหวกแนว และทำออกมาดี ยังไงยังไงก็มีคนดูแน่นอน และไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยค่ะ
How it's done, done, done. Run, run, we run the town.
You can't have him. He belongs to us. He
ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองสำหรับภาพยนตร์แนว horror ดูจาก Sinners Final Destination Bloodline Weapons และ twenty-eight Years Later ที่โกยรายได้อย่างคุ้มทุนสร้าง สะท้อนให้เห็นแล้วว่าถ้าเนื้อเรื่องน่าสนใจมีความแปลกใหม่ยังไงก็ขายได้ เช่นเดียวกับภาพยนตร์เรื่อง Good Boy ซึ่งเป็นหนังสยองขวัญสั่นประสาทที่เล่าเรื่องราวผ่านสุนัข ใช่แล้วค่ะ หมาพันธุ์ Nova Scotia Duck Tolling Retriever ตัวนี้ที่มีชื่อว่า Indy นั่นเอง เมื่อตัวอย่างแรกของภาพยนตร์ Good Boy ได้ถูกปล่อยออกไป นอกจากจะมียอดวิวไปถึง หนึ่ง ล้านวิวอย่างรวดเร็วแล้ว เรื่องนี้ยังถูกค้นหาใน Google มากถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ ด้วยคำถามยอดฮิตคือ หมาตัวนี้ตอนจบตายหรือไม่ หรือเกิดอะไรขึ้นกับหมา Good Boy เป็นเรื่องราวของท็อดและอินดี้ที่ย้ายไปอยู่ในฟาร์มเฮาส์เก่าในชนบทหลังจากเหตุโศกนาฏกรรมในครอบครัว อินดี้สัมผัสได้ถึงพลังชั่วร้ายภายในบ้านหลังนี้ ในขณะที่ทอดไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย โดยไฮไลท์คือการเน้นไปที่การต่อสู้ตามสัญชาตญาณของอินดี้เพื่อปกป้องเจ้าของจากปีศาจร้ายที่มองไม่เห็น โดยกระแสและความสนใจที่เรื่องนี้ได้รับ ก็ทำให้ทางค่ายต้องเพิ่มรอบฉายมากขึ้น โดยก่อนหน้านี้ฉายแบบจำกัดโรงภาพยนตร์ ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ใช้หมาของผู้กำกับเบน ลีออนเบิร์กมาเป็นพระเอกของเรื่องก็ได้คะแนนรีวิวสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเว็บมะเขือเน่า Rotten Tomatoes โดยสื่อหลายสำนักตีตราว่า Good Boy เป็นภาพยนตร์สยองขวัญที่สนุกสนาน แล้วมีตัวเอกที่น่ารักค่ะ